เดี๋ยวก่อนนะ ตอนเนี้ยคือนึกภาพเขาว่าเป็นความแบบน่ารักตลกเฮฮา
อ่าอ่าใช่
ครับผม
แต่นึกภาพที่เขาเข้าไปจีบหญิงแบบจริงๆอ่ะแบบจริงจังนะไม่ได้จีบขำๆไม่ได้
เออ
ครับพี่เบนซ์
แย่ๆอ่ะ มันทำยังไงอ่ะแจ็ค
เมื่อกี้นี้เราคุยแล้วว่าคุณเบิ้ลเป็นพ่อสื่อให้แต่
เออ
ใช่
ตอนจีบเขาจีบใบหม่อนเนี่ยทำยังไง
ผมก็จีบตามสไตล์ผมเลยนะ เอาจริงแล้วอ่ะแล้ว
อธิบายสไตล์
สไตล์ผมก็อย่างเช่นแบบมีความเป็นหยอดตลกแล้วก็
ยังไง Good morning มีไหม
คือ
Good morning
ก็มีบ้างนิดๆนะแล้วก็มีแบบอารมณ์เหมือนประมาณแบบว่า
อ่า
คุยให้กำลังใจเขา แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยเขาจะชอบสามอย่างเด็ด ๆ เลยนะคือ
อะไรบ้าง
ของกิน
อืม
อ่า
แล้วก็พูดจาดีๆกับเขา
อ่า
อืม
แล้วก็อ่าเรื่องดูดวง
เออ
ใช่
แล้วแล้วเดี๋ยวก่อน แล้วเราไปช่วยเขาเรื่องดูดวงไงอ่ะ
ก็เหมือนแบบเราช่วงนี้สายมูอยู่กับพี่มดดำเยอะ
เออ
แล้วก็แบบว่าเราก็จะแนะนำแบบว่าเฮ้ยเนี่ยเขาอ่ะอ่าชอบดูดวงไหมชอบ
อ่ารู้
อืม
ไปไหว้นู่นไหว้นี่ไหมเพราะเราอ่ะจะศรัทธาพญานาค
อืม
เออเออ
มากๆ แล้วเราก็แบบแนะนำเขาหรืออะไรหลาย ๆ อย่างเนี้ยที่แบบว่าเราเราแนะนำสิ่งดีๆให้กับ